Resilient หรือว่าความยืดหยุ่นนั่นเองครับ ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Resilient กัน โดยผมจะนำบทเรียนครับมาจากทางนักปราชญ์ชาวกรีก โดยจะมีทั้งหมด สิบ บทเรียนด้วยกัน ซึ่งผมมองว่าทั้ง สิบ บทเรียนนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนอย่างแน่นอน เพราะว่าเรื่องของ Resilient ในเรื่องของปัจจุบันครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ความหมายของ Resilient จริงๆแล้วเนี่ยมันคือความยืดหยุ่นใช่ไหมครับ แต่มันก็หมายถึงการที่ทุกครั้งเวลาที่เราเจอปัญหา เราจะสามารถลุกกลับขึ้นมาได้ เราจะสามารถหาทางแก้ไขมันได้ ยืดหยุ่นกับทุกสถานการณ์ แล้วก็ก้าวข้ามมันไปได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วก็ผมอยากจะนำทั้ง สิบ บทเรียนจากนักปราชญ์ชาวกรีก มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันครับ You are listening to The Library Podcast on The Article.
ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content สามารถรับชมได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะไลบรารีเลิร์น ดอท คอม เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ
ในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ resilience กัน โดยผมได้มีโอกาสอ่านบทความหนึ่งครับ ซึ่งเขาจะพูดถึง สิบ บทเรียนหรือว่า สิบ wise lesson เลยนะครับ เป็นบทเรียนที่อันชาญฉลาดเลยที่ส่งต่อมาจากยุคอดีตกาลจนถึงปัจจุบันจากนักปราชญ์ครับ โดยทั้ง สิบ บทเรียนนี้แน่นอนครับ มันเกี่ยวกับเรื่องของความคิดเป็นหลัก และมันสอนให้เรารู้ว่าไม่ว่าเราจะเจอทุกอุปสรรคหรือว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราสามารถก้าวข้ามมันได้จากภายในครับ จากภายในความคิดของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งกันเลย ข้อที่หนึ่งครับ embrace change จากทาง Heraclitus embrace change ครับ ก็คือยอมรับหรือว่าโอบรับการเปลี่ยนแปลง ปรัชญาหนึ่งครับ จากทาง Heraclitus เขาบอกไว้ว่า the only thing that is constant is change สิ่งเดียวครับที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ก็คือตัวของการเปลี่ยนแปลงนั่นเองครับ การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ เรากำลังพบเจอการเปลี่ยนแปลงในทุกๆวัน เทคโนโลยีใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ สิ่งเหล่านี้ครับคือการเปลี่ยนแปลง และเราไม่สามารถหยุดยั้งมันได้แน่นอน เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่เราต้องทำคือเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับมันครับ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ค้นพบสิ่งใหม่ๆ แล้วก็พยายามฝึกนิสัยตรงนี้ครับ ให้เป็นเรื่องของปกติหรือว่าเรื่องธรรมชาติไปเลย ที่จะพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับ บทเรียนข้อที่ สอง Know yourself จากทาง Socrates แน่นอนครับ เรื่องของการรู้จักตัวคุณเอง นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าในช่วงเวลาที่เราเติบโตขึ้นครับ เราจะเจออุปสรรคมากขึ้น ปัญหามากขึ้น ที่มันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกอยากยอมแพ้ แต่ครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้จักตัวเอง รู้ว่าจุดแข็งคืออะไร จุดอ่อนคืออะไร แรงผลักดันในชีวิตของคุณคืออะไร สิ่งเหล่านี้ครับ จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะผลักดันคุณเดินหน้าต่อไปได้ เพราะถ้าเกิดคุณรู้ว่าจุดแข็งคุณคืออะไร คุณก็สามารถนำมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ ถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณสู้อยู่ทุกวันนี้ไปเพื่ออะไร นั่นจะเป็น purpose ของคุณครับ เป็น why ของคุณ และนั่นจะทำให้คุณไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆ ที่มันเข้ามาในชีวิต และผมเชื่อเลยว่าถ้าคุณมี why ที่แข็งแกร่งครับ คุณจะสามารถก้าวข้ามทุกอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตได้อย่างแน่นอนครับ บทเรียนข้อที่ สาม The Middle Way จากทาง Aristotle The Middle Way ความหมายของมันก็คือการเดินทางสายกลางนั่นเองครับ การเดินทางสายกลางในที่นี้หมายถึงว่าให้ใช้ชีวิตในทุกๆวันครับ ให้แบบอยู่ในเส้นของความคงที่ ไม่หวือหวาเกินไป แล้วก็ไม่น้อยเกินไปครับ เหตุผลเพราะอะไร เหตุผลครับ เป็นเพราะว่าเวลาที่เราพบเจอกับสิ่งที่มันหวือหวาเกินไปเนี่ย แน่นอนมันจะมีการปรับเปลี่ยนในด้านความรู้สึกของคุณใช่ไหมครับ ถ้าคุณเจออะไรหนักๆเลยเนี่ย หรือว่าเจออะไรที่มันสนุกสุดๆ เมื่อนั้นครับ จะเกิดอะไรขึ้น ผมเชื่อเลยว่าคุณก็คงจะอยากรู้สึกอย่างนั้นอีกใช่ไหมครับ จะหาทางทำให้ชีวิตคุณ เฮ้ย ขึ้น roller coaster ขึ้นลงขึ้นลง แล้วทีนี้ครับ สิ่งที่จะตามมาก็คือ มันจะรู้สึกเหนื่อยครับ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันมีอะไรเยอะมาก แต่แน่นอนว่าณปัจจุบันหรือว่าณตอนที่คุณรู้สึกเนี่ย คุณอาจจะไม่สามารถสัมผัสถึงความรู้สึก overwhelm หรือว่าความเยอะเกินไปได้ แต่พอคุณใช้เวลาผ่านไป คุณมองย้อนกลับมา คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ชีวิตของคุณเนี่ยมันขึ้นลงเยอะมากเลย แล้วบางทีความสงบสุขภายในใจครับ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยค้นพบเลยก็เป็นได้ เพราะว่าเราครับจะสามารถค้นพบความสงบสุขจากภายในได้เนี่ย ก็ต่อเมื่อเราอยู่ในจุดที่นิ่งสงบครับ และเราจะไม่สามารถค้นพบจุดนั้นได้เลย ถ้าเกิดเราทำอะไรที่มันมากเกินไป หรือว่าน้อยเกินไป แล้วไม่อยู่ในจุดที่มันพอดีครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์เพิ่มก็คือ อันนี้เป็นประโยคนึงครับ ที่ผมฟังมาจากพอดแคสต์หนึ่งที่เขาอ้างถึงทางคุณ Tim Ferriss นะครับ ซึ่งเป็นผู้เขียนหนังสือ The four Hour Work Week ซึ่งทางคุณ Tim Ferriss ครับ เขาก็เคยบอกไว้ว่า เขาอะอยากให้ทุกวันของเขาเนี่ยเป็นวันที่ธรรมดาครับ อยากให้ทุกๆวันมีสิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่าความรู้สึกเนี่ยเหมือนกับวันอังคารวันหนึ่ง เขาบอกว่าเขาชอบวันอังคารมาก เพราะเป็นวันที่แบบมันไม่มีอะไรเลย เป็นวันที่เรียบง่าย เขาตื่นมาออกกำลังกายจิบกาแฟทำงาน อยู่กับคนที่เขารัก แล้วก็ใช้เวลาส่วนตัว เขาบอกว่าวันที่ธรรมดาแบบนั้นเนี่ยเป็นวันที่เขามีความสุขที่สุดเลย ซึ่งตรงนี้แน่นอนครับ ผมเชื่อว่าเราทุกคนต่างก็มีเรียกว่ารูปแบบวันหรือว่าสิ่งที่เราชอบที่แตกต่างกัน แต่สำหรับข้อนี้ครับ สิ่งที่เขาต้องการจะสื่อก็คือ อย่าพยายามใช้ชีวิตที่มันหวือหวาเกินไปครับ เพราะว่าแน่นอนการพยายามใช้ชีวิตที่มันหวือหวาเนี่ย มันมีเรื่องของความพยายามเข้ามาเกี่ยวข้อง และแน่นอนครับ ถ้าเกิดคุณฝืนใช้ชีวิต คุณไม่ได้อยู่แบบ peaceful หรือว่าอยู่อย่างสงบเนี่ย เมื่อนั้นครับ คุณจะรู้สึกว้าวุ่น และเวลาที่ปัญหามันเข้ามาเนี่ย คุณจะรับได้ไว้ไม่ทัน เพราะฉะนั้นครับ ลองหาทางเส้นทางสายกลางของคุณดูนะครับ บทเรียนข้อที่ สี่ Questions everything จากทาง Socrates ครับ ซึ่งก็คือการตั้งคำถามกับทุกๆอย่างนั่นเอง เรื่องของการตั้งคำถามอันนี้เป็นสำคัญมาก เพราะว่าการตั้งคำถามนี่แหละครับ ที่จะนำพาเราไปสู่ประตูของการเรียนรู้ครับ แล้วก็รวมถึงปัญหาที่เรากำลังเจอด้วยนะครับ ตั้งคำถามกับมันครับว่าปัญหาที่เรากำลังเจอ เราจะสามารถก้าวข้ามมันได้ยังไง สิ่งต่างๆ ลองตั้งคำถามกับมันดู เพราะว่าถ้าเกิดเราหยุดตั้งคำถามครับ นั่นแสดงว่าเรากำลังหยุดเรียนรู้ และเมื่อเราหยุดเรียนรู้ เมื่อนั้นปัญหาในชีวิตครับ มันจะถาโถมเข้ามาหาเราอย่างแน่นอน เพราะชีวิตครับมันคือปัญหา ชีวิตเราจะเต็มไปด้วยปัญหาอย่างแน่นอน ปีนี้เราเจอปัญหาเราว่าหนักแล้ว ปีหน้าครับมันจะหนักกว่าเดิมอีก ชีวิตมันไม่มีวันง่ายขึ้นครับ มันมีแต่จะหนักขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นครับ ตั้งคำถามกับสิ่งที่คุณเจอ เพื่อที่ว่าคุณครับ จะสามารถหาคำตอบได้ และนำไปแก้ไขสิ่งที่คุณกำลังเจอครับ บทเรียนข้อที่ ห้า The Art of Acceptance จากทาง Epictetus หรือก็คือศิลปะของการยอมรับครับ ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น สำหรับข้อนี้ความหมายของมันก็คือในชีวิตของเราครับจะมีอยู่สองสิ่งด้วยกัน สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ แล้วก็สิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ถ้าเกิดเราพยายามโฟกัสไปที่สิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เนี่ย แน่นอนครับผมการันตีได้เลยว่าคุณจะรู้สึกปวดหัว คุณจะรู้สึกเครียด คุณจะรู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันล้นมือคุณไปหมด เพราะว่าแน่นอนครับ เพราะคุณกำลังมุ่งโฟกัสของคุณหรือว่าเพ่งจุดโฟกัสของคุณไปในสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้นั่นเอง นั่นคือคุณกำลังเครียดแบบฟรีๆเลยครับ ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วย แต่ถ้าเกิดคุณหันโฟกัสมาสู่สิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ครับ นั่นคือคุณกำลังโฟกัสอยู่ในจุดที่ถูกต้อง เพราะว่าคุณสามารถแก้ไขสถานการณ์กับมันได้ แล้วถ้าเกิดคุณสงสัยว่า อ้าว แล้วถ้าเกิดสิ่งที่ชวนคุณปวดหัวเนี่ย มันคือสิ่งที่แบบอยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณ อย่างนี้คุณทำยังไงดี ปล่อยวางครับ นี่คือคำตอบที่เรียบง่ายมาก ปล่อยวาง แล้วก็หันไปโฟกัสกับสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้แทน เพราะถึงแม้ว่าคุณจะเครียดกับมัน หรือว่าแคร์เกี่ยวกับมัน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนจุดโฟกัสของเราไปสนใจสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ แล้วเมื่อนั้นครับ คุณจะรู้สึกสงบ และรู้สึกหายเครียดได้มากขึ้นอย่างแน่นอน บทเรียนข้อที่ หก The Value of Friendship จากทางอริสโตเติลครับ เพื่อนนั่นเองครับ หรือว่าคนในครอบครัวหรือว่าความสัมพันธ์ สิ่งเหล่านี้ครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าพื้นฐานของความสุขของเราทุกคนล้วนมาจากความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเกิดตอนนี้คุณเจออุปสรรคในชีวิต คุณเจอสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณรับไม่ไหวเลยเนี่ย หาคนที่คุณสามารถเข้าไปคุยด้วยได้ครับ คนที่เขารักคุณ คนที่คุณรักเขา คนที่คุณเชื่อใจที่จะสามารถแชร์เรื่องราวของคุณให้กับเขาได้ และผมการันตีเลยว่าเขาจะรับฟังคุณอย่างแน่นอน เขาจะคอยอยู่ข้างๆคุณ เขาจะคอย support คุณ และคอยให้แรงบันดาลใจกับคุณ เพื่อที่คุณครับจะได้สามารถก้าวข้ามอุปสรรคที่กำลังเจออยู่ได้ บทเรียนข้อที่ เจ็ด Embrace Mortality จากทาง Socrates ครับ Embrace Mortality หมายถึงการยอมรับความจริงที่ว่าชีวิตของเราครับ มันมีวันสิ้นสุด เพราะฉะนั้นครับ มันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราได้ใช้ชีวิตของเราได้อย่างเต็มที่ เราได้ใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับเป้าหมายของเรา เราได้ทำในสิ่งที่เราต้องการจริงๆครับ อีกสิ่งหนึ่งครับ หรือว่ากิจกรรมหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้ลองทำนะครับ เผื่อถ้าเกิดใครตอนนี้มีกระดาษกับปากกาอยู่ตรงหน้าเนี่ย แนะนำว่าให้ลองเขียนดูครับ เทคนิคนี้ครับ หรือว่ากิจกรรมนี้มันจะเรียกว่า gravestone method ครับ มันคือวิธีการที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยยอมรับความจริงที่ว่าวันสุดท้ายของเราเนี่ยมันจะมาถึงแน่ๆ และเป้าหมายของเราครับ มันคืออะไร บางคนครับอาจจะไม่รู้ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร แต่เชื่อว่าถ้าเกิดคุณได้ตอบกิจกรรมนี้ครับ หรือว่าตอบคำถามเนี้ย ผมเชื่อว่าคำใบ้ไปสู่เป้าหมายที่คุณต้องการอย่างแน่นอน คำถามของผมก็คือ สมมุติครับ ในวันที่คุณเสียชีวิตไปแล้ว ต่อหน้าหลุมศพคุณเนี่ย คุณอยากให้คนที่เขามางานศพคุณ พูดถึงคุณว่ายังไงครับ อันนี้เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากนะครับ ผมเชื่อว่าเป็นคำถามที่แน่นอนมันตอบยาก อาจจะลองให้ทุกคนเขียนออกมาดู ว่าคุณอยากให้คนที่มาในงาน พูดถึงคุณว่ายังไง และผมเชื่อว่าคำตอบนี้ครับ จะมีผลหรือว่ามีอิทธิพลต่อชีวิตของคุณอย่างแน่นอน และเมื่อนั้นครับ เมื่อคุณค้นพบเป้าหมายในชีวิตของคุณจากคำตอบเหล่านั้นแล้ว ทุกอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตครับ คุณจะแทบไม่สนใจมันเลย เพราะคุณมีจุดโฟกัสแล้วว่าหรือจุดเป้าหมายที่คุณจะไปแล้วว่า คุณต้องการจะไปที่ไหน และอุปสรรคครับ มันจะเป็นเพียงสิ่งกีดขวางระหว่างทาง ที่คุณจะต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นครับ ค้นหาเป้าหมายของตัวเองให้เจอผ่านคำตอบเหล่านั้นนะครับ บทเรียนข้อที่ แปด Pursuit of Knowledge จาก Plato สำหรับข้อนี้ครับคือความรู้นั่นเองครับ อันนี้ผมชอบมากเพราะว่ามันสอดคล้องกับ why ของทาง The Library ครับ ให้เราเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาครับ เราจะต้องเป็น lifelong learner เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างครับ มันเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวันเหมือนกับข้อแรกถูกต้องไหมครับที่ผมได้บอกไป เพราะฉะนั้นครับสิ่งเดียวที่จะสามารถทำให้เราตามทันโลกใบนี้ได้ มันคือเรื่องของความรู้นั่นเองครับ และเมื่อเรามีความรู้เมื่อนั้นครับ เราจะค้นพบอิสรภาพในชีวิต เพราะว่าเราจะสามารถเอาชีวิตรอดได้ เราจะสามารถคุยกับผู้คนได้ เราจะสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่เราต้องการได้ ผ่านการมีความรู้ครับ บทเรียนข้อที่ เก้า Living a Simple Life จากทาง Diogenes ข้อนี้ครับคือการที่เราใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายนั่นเอง ก็จะสอดคล้องกับข้อหนึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมได้พูดไปว่าการที่เราใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายนี่แหละ นั่นแหละครับคือความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่ชีวิตที่หวือหวาเกินหรือว่าเออน้อยเกินไป แต่มันคือชีวิตที่เดินทางสายกลาง เพราะว่าบางทีครับเวลาอะไรที่มันมากเกินไปแน่นอนครับ อาจจะมาพร้อมกับความกังวลสิ่งที่เราปวดหัว ซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังฟังอยู่น่าจะเข้าใจดี ถ้าเราซื้อของมาเยอะ เรามีของที่มีมูลค่าเยอะ เราก็อาจจะกังวลอีก เพราะฉะนั้นครับ หาวิธีการที่คุณจะสามารถใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายครับ แล้วถ้าเกิดทุกคนค้นพบรูปแบบชีวิตที่เป็นรูปแบบที่เรียบง่ายสำหรับตัวคุณโดยเฉพาะเนี่ย เมื่อนั้นครับคุณจะค้นพบกับความสงบสุขอย่างแน่นอนครับ แล้วเมื่อคุณมีความสงบสุขเมื่อนั้นครับ ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต คุณจะอยู่เหนือมัน คุณจะมองเห็นมัน คุณจะเข้าใจมัน แล้วก็จะสามารถแก้ไขมันได้ครับ แล้วก็มาถึงบทเรียนข้อสุดท้ายครับ บทเรียนข้อที่ สิบ The Power of Now จากทาง Zeno of Citium Power of Now ครับ หรือว่าการที่เราอยู่กับปัจจุบันนั่นเอง สำคัญมากครับ ข้อนี้ เพราะว่าปัจจุบันครับ คือสิ่งเดียวที่เรามี ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดณปัจจุบันนี้เรามัวกังวลเกี่ยวกับเรื่องอนาคต เรามัวนึกย้อนแต่อดีต เมื่อนั้นผมเชื่อเลยว่าคุณอาจจะไม่มีความสุขก็ได้นะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณรู้สึกไม่สงบเลย คุณมีเรื่องคิดตลอดเลย นั่นเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้โฟกัสอยู่กับปัจจุบันนั่นเองครับ หนึ่งในวิธีการที่คุณจะสามารถฝึกอยู่กับปัจจุบันได้เนี่ย ก็คือเวลาที่คุณทานข้าวครับ อาจจะลองทานข้าวไปแล้วก็ไม่เล่นโทรศัพท์ หรือว่าไม่ดูอะไรระหว่างนั้นดูครับ แล้วก็ลองโฟกัสกับการกินของคุณดู นั่นก็เป็นหนึ่งในวิธีที่คุณจะสามารถอยู่กับปัจจุบันได้ หรือเวลาที่คุณออกไปดูพระอาทิตย์ตกครับ ก็โฟกัสอยู่กับตรงนั้น ผมเชื่อว่าการที่คุณอยู่กับปัจจุบันแล้วคุณโฟกัสกับสิ่งที่คุณอยู่ โฟกัสกับสิ่งที่คุณกำลังเห็น สิ่งที่คุณเจอ ผมการันตีเลยว่าคุณจะค้นพบกับความสงบสุขบางอย่าง อย่างแน่นอนครับ และมันเป็นสิ่งที่ผมอาจจะไม่สามารถอธิบายได้ แน่นอนคุณจะต้องลองไปเจอกับมันเองครับ ลองทำด้วยตัวเอง อาจจะเป็นการนั่งสมาธิก็ได้ อันนี้ก็เป็นอีกเอ่อกิจกรรมหนึ่งที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยอยู่กับปัจจุบันได้ เขียน journal ก็ได้นะครับ ได้หมดเลย แค่อยากให้ทุกคนครับ ได้ลองทำดู และผมเชื่อเลยว่าทุกคนจะค้นพบการเปลี่ยนแปลงของตัวเองอย่างแน่นอนครับ และนั่นนะครับก็คือบทเรียนจากบทความ สิบ บทเรียนจากนักปราชญ์ที่จะช่วยให้เราครับพร้อมรับมือกับชีวิต ที่ทางทีมงาน The Library และตัวผมเองได้สรุปมาให้ จากที่ผมได้สรุปทั้ง สิบ บทเรียนครับจากนักปราชญ์ชาวกรีก ซึ่งผมมองว่าทั้ง สิบ บทเรียนนี้เป็นบทเรียนที่ล้ำค่ามากเลยนะครับ และก็สามารถนำมาปรับใช้กับเราได้ถึงทุกวันนี้เลย อย่าลืมนะครับนี่เป็นบทเรียนที่แบบมีเป็นพันๆปีแล้ว แล้วอย่างน่าเหลือเชื่อครับว่าปัจจุบันนี้เรายังสามารถนำมันมาปรับใช้ได้แบบเต็มที่เลย เพราะมันเป็นเรื่องของความคิด แน่นอนครับสิ่งภายนอกเนี่ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก แต่ว่าภายในของเราทุกคนครับมันยังเหมือนเดิม เราต้องโฟกัสที่จิตใจภายใน และเมื่อเราสามารถควบคุมภายในของเราได้เนี่ยควบคุมจิตใจของเราได้ เมื่อนั้นครับผมเชื่อเลยว่าเราก็จะสามารถควบคุมสิ่งต่างๆ ที่อยู่ภายนอกได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นครับอาจจะลองนำทั้ง สิบ บทเรียนนี้ไปปรับใช้กับชีวิตของทุกคนดูนะครับ ไม่ต้องเริ่มทั้ง สิบ เลยก็ได้นะฮะ เพราะว่ามันอาจจะดูเยอะไป ลองเริ่มทีละข้อครับ ลองเริ่มจากข้อแรกก็ได้ หรือว่าข้อที่สอง แค่นำทีละข้อครับมาปรับใช้ แล้วเมื่อนั้นผมเชื่อเลยว่าทุกคนที่ได้นำบทเรียนเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิต จะค้นพบหรือว่ารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนครับ สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มาเรียนรู้ไปด้วยกันและหวังว่า podcast episode นี้นะครับ จะสามารถช่วยให้ทุกคนค้นพบความเป็น resilient หรือว่าความยืดหยุ่นเพื่อพร้อมรับกับทุกปัญหาที่จะเข้ามาในชีวิตนะครับ และเช่นเคยครับสำหรับใครที่เรียนรู้กับทาง The Library เป็นประจำอยู่แล้ว แล้วรู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้เนื้อหาที่มันมีการเจาะลึกมากขึ้น ตอนนี้ครับทางเรามี PREMIUM CONTENT ซึ่งเป็นเนื้อหาสุด Exclusive ที่ทางเราคัดเลือกกันเป็นอย่างดี เพื่อให้ทุกคนครับจะสามารถกลายเป็น the best version ของตัวเองได้หรือถ้าเกิดใครอยากจะเรียนรู้ผ่านการฟังครับ เป็นการฟังผ่าน Audio Book ก็สามารถใช้แอป Storytel ในราคา เก้าสิบเก้า บาท เป็นระยะเวลา สอง เดือน โดยสามารถกดได้ผ่านลิงก์ใต้ description เลยนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ ถ้าเกิดใครอยากจะเรียนรู้ผ่านการอ่าน แน่นอนครับ ก็สามารถหาซื้อหนังสือได้จากทาง The Library Shop เลยนะครับ ทุกหนังสือที่เรามีนั้นถูกคัดเลือกมาเป็นอย่างดี และหวังว่าทุกคนจะได้อ่านสักครั้งในชีวิต ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาฟัง podcast episode นี้จนจบสำหรับวันนี้ทางทีมงาน The Library และตัวผมเองขอลาไปก่อน และขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ สวัสดีครับ